ทางนี้เฮ็ดหยังบาน
เห็ดละโงกดง
จูมอย่างดีครับบาน
จูมยังดีบักยืย
อืม
บานหนึ่ง
อืมนี่นะครับ เบิ่งสปอร์เอาใกล้ๆขาสิลายเป็นเกลียว ท้องยังขาว นะครับตัวนี้เฮ็ดหยังหนึ่งหนึ่ง
อืม
ตัวนี้เป็นเห็ดละงากด้วยครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ
อืม
เดี๋ยวปีนี้เป็นปีหนา
นี่มันสิซีมให้เบิ่ง
ลูกคุยนะครับ ผมมาน้องหนึ่งเขิน
แม่นจ้ะสีส้ม
นี่ครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอวินนะจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีซี่ทุกท่านนะครับสวัสดีวันสงกรานต์นะครับสวัสดีปีใหม่ไทยนำนะครับมื้อนี้พอกันแนวที่ได้หนึ่งหนึ่ง
ในวันที่สิบสามจ้าตรงกับวันเสาร์จ้าเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
มื้อนี้ครับก็มาพอกันอยู่ป่าบ้านสังหอมเมื่อเก่านะครับในเขตบ้านสังหอมตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ไปลุ้นกันเบิ่งสิมีเห็ดหยังออกใหม่เนี่ยหลังจากเมื่อวานเอาได้เห็ดระโงกเพิ่งข้าวดง
จ้า
บดดินเนาะ
จ้า
หลายชนิดครับไปลุ้นกันเบิ่งครับ
ไปจ้า
เริ่มต้นเข้ามาก็เอากระตา สอนกันก่อนนะครับนั่นหอยไว้รถกันพ่อเราน้องนึง
พอแล้วจ้ะ
เห็ดหยัง
เห็ดบดดิน อู้
ครับเห็ดชนิดแรกนี่
มื้อนี้น้องนึกว่าสิเป็นจังสีไหลวิน สิมีเห็ดอันนี้แล้วเนาะออกเนาะดอกน้อยเพิ่นตัวนี้สูนละ
เมื่อวานในไล่ไปในหนึ่งหนึ่งเห็ดเฮารวมๆกัน
อืมน้องนึง เห็ดได้ได้สร้างที่เห็ดผึ่งเขาดงไอ้วินบ่เครื่องรู้ซุ่มนั้นน้องนึงแกงเบิดเลย
แกงเสียบขนาดได้ครับนี่บ่มีคมบ่มีเฟือนเนาะ
จ้ะ
เข้มข้นครับ ขากรอบแต่ว่าดอกหนุ่มนะครับ แบบเห็ดเผิงเลยนะครับเห็ดบดดินปีกนึง
เป็นจำพวกเห็ดผึ่งเนาะไอ้วินเห็ดอันนี้เนาะ
นี่เผิงบดเพิ่นเอิ้นครับอัศจรรย์นะครับเห็ดชนิดนี้เห็ดหยังทาง
เห็ดผึ่งเขาดงไอ้วิน
เผิงกระดงมังว่านนี่นะครับ เก็บบ่เบิดมาจาก
นี่เก็บบ่เบิดเด้อไอ้วิน เห็ดพุ่นน่ะ
ทองยังขาวอยู่เลยครับ ยังจัดอยู่ในบ่ทันแก่น้องนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
มีตูมเนาะ
จ้ะ
กรอบดอกแตกแล้วนะน้องนึง
แม่นจ้ะ
แต่ขากับทองยังงามอยู่ครับ แม่นนะน้องนึง ลักษณะการเกิดเป็นครับ เป็นข้าวดง เห็ดบดดินครับ
แม่นจ้ะ มีดอกหน่อยอยู่แต่ว่าเหี่ยวไปเลยน้อยวินเพราะว่าฝนบ่นำเนาะ
แม่น อัปเดตพี่น้องหลายนอนน้องหนึ่งมื้อนี้
อู้หลายแห้งจ้ะมื้อนี้
ครับเบิ่งชัดๆอีกมื้อนี้ครับ เป็นอีกบ่น้องหนึ่ง
อืมจะอยู่นี่อีกสองดอกเลย
ดอกแบบนี้นะครับเอาไปย่ำก็ได้นะน้องหนึ่งนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ต้มซุปแล้วก็ย่ำครับ
สีดอกนี่ก็ตามฝนหน่อยวินเนาะ
แม่น สีแนวนี้แห่งกลมกลืนไปกับธรรมชาติเลยนะครับ คนนี้บนน้องหนึ่ง
จ้ะ
มันนี่ละโงกเห็นบ่เนาะน้องหนึ่ง เห็นดอกอยู่ตามๆเนี่ยนี่ขาหยาวขาใหญ่เลยครับ
จ้ะ นี่เดี๋ยววิน นี่
บางหมู่บ้านนี่เพิงแง่เพิ่นก็เอิ้นเด้ครับ
เนียนจ้ะ
เพราะว่าลายหลังดอกเพิ่นคือลายแหย่นะครับลายแหย่นะครับ
เฮ็ดอันนี้ถ้าเกิดถ้าฝนพอน้ำพอสิหลายหน่อยวินหมู่หนึ่งเนาะ
แม่น นี่
ใช่เอ้า
บ่เห็นบ่ดอก
เห็นคนละดอกบ่
อีกดอกหนึ่ง
ไต่ไหม
คนอีกดอก
จ้ะ
นี่น้องหนึ่ง
อืม
ทางตัวดีแฮงนี่ครับ ลายว่ามันแย่ ลักษณะมองเกิดนี่ก็สิเกิด มองได้เคยเกิดเนาะครับ แต่ดอกหมู่ใหญ่แห้งนะครับแต่ปกติของเพิ่นนั้น ออกหมู่ใหญ่หมู่กว้าง ใหญ่กว่าเห็ดปวกใหญ่กว่าเห็ดผึ้งข้าวดงผึ้งแดงขาลายนะครับ พอวันนึงทางนั้น
พอแล้วจ้ะ อืม
ก็สิมีหมู่ใหญ่หมู่น้อย
แต่ว่า
ช่วงนี้เพราะว่าฝนบ่มา
สิส่วนมากสิเป็นหมู่น้อยน้อยวินเนาะ
แม่น ดอกใหญ่ดอกน้อยนะครับ ดอกดำดอกโมนแนวนี้เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
แล้วจะห่มครับแล้วจะมองคือกันแล้วจะสภาพดิน
อีกดอกนึง
แต่ว่ารสชาติเดียวกันเนาะน้องหนึ่ง
แต่ว่ารสชาติก็แซ่บคือเก่าเนาะ
แม่น ใส่ตาแล้วก็สิรวยสวยแนวนี้ครับ
งามหน่อยวินเนาะ
แม่น นี่นะครับ
อืม อืม
ครับดอกสมบูรณ์เป็นน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะถ้ารุ่นนี้น้อยวินเนาะเบิดเนาะ
อืม
โอ้พอดีงาม
นี่ครับเป็นเบิ่งไกลๆเลย
เป็นคู่เนาะ
เป็นคูเป็นหมู นี่นะครับตอนนี้โซ่ทองเลย เฮ็ดได้หนึ่งหนึ่งนี่
เฮ็ดหยังไรวิ
เพิ่งแดงสีได้นี่
มัน
ทองยัง แดงยังเหลืองมั้
ยังเหลืองอยู่
แดงอยู่ นะครับขาเพิ่นมันเป็นขากระทิง
อืม
เคยเห็นบ่น้องหนึ่งกระทิง
บ่เคยพี่เน็ตแต่ได้รูปเห็นอยู่
ทางนี้เฮ็ดหยังบาน
เห็ดละโงกดอกหนึ่งไอ้วิน
บานเพิ่นบ่
จ้ะ บานหนึ่ง
ออกความว่านเขาเก็บเพิ่นแล้วนี่เนาะ
แม่นที่ไรอยู่
อ๋อทางนั้นยังมันคือสีส้มๆเหลืองๆ
ละโงกเหลืองไอ้วิน
อืมนี่นะครับ ตื่มกันพอดีกับละโงกขาวดอกหนึ่ง
แม่นจ้ะ โอ้พี่แต่เพิ่นบานเบิดหน่อยวินตัวทางหลังเนาะเปื่อยเบิดเนาะ
แม่น นี่นะครับตัวเป็น เหี่ยวแห้งลงไปปล่อยเป็นเสือต่อไปนะครับ เพราะว่าฤดูกาลยังสีอีกยาวไกลอยู่นะครับผม ตอนนี้ก็เพิ่งเดือน เอ่อเมษายนนะครับ ในช่วงสงกรานต์อยู่ฝนสิดีไปหนาอยู่ดอกปีนี้นะครับ อันนี้เฮ็ดบดดินมาหนึ่ง
แม่นจ้ะ
เหนียวเป็นกอ น้องหนึ่งหาเลาะอยู่นะครับ เห็นอยู่ว่าน้องหนึ่ง
เราหาเห็ดบดดินหน่อยอยู่นะ นี่
ได้ยิน
เอาดี
ตัวนี้เป็นเห็ดละงากด้วยครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ ให้เบิ่งไกลๆนะครับ ลักษณะเพิ่นครับ เดี๋ยวจะหักใหม่ เคลียร์ให้เบิ่งนะครับท้องเพิ่นจะเป็นยังไง นี่ครับ ขาเพิ่นจะเป็นเป็นเบาแนวนี้นะครับนี่ ก็จะมีวงแหวนอยู่ขอบนี้นะครับ ลักษณะหลังเพิ่นสิบ่มันบ่เงาเด้ครับ เป็นตุบตะปุ่มตะปิมแนวนี้นะครับ นี่คือเห็ดพิษนะครับผมนี่ พ่อแม่พี่น้องเห็นก็อย่าไปลองนะครับ เป็นพิษครับ แต่ว่าเพิ่นนี่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ย่างมาพี่น้องหนึ่ง นี่ เห็ดระโงกอีกแล้ว
บ้านบ่
บานบานแต่ว่าแข็งอยู่ดอกเดี๋ยวจะพาเบิ่งไกลๆเบิ่งสปอร์เพิ่นโลนเห็นบ่สี เป็นสีเทาเลยนะสปอร์เห็ดระโงกขาวน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับ สิคล้ายคลึงกับเห็ดพิษที่ผมบอกได้ครับแต่ว่า ต้องใช้ความชำนาญในจักหน่อยน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
เอาไกลๆกันมานี่บ้านนี้
แดงขาหลายเด้นี่ น่ะแม่นอีหลี
นี่ครับลักษณะดอกเป็นครับ ขาสิลายเป็นเกลียวเลยเนาะเกล็ดมีเกล็ดครับ
จ้ะ
อย่างหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยน้องหนึ่งขอเห็ดละโงกดง
ซูมอย่างดีครับบาน
ดูยังยีบักใหญ่เลยพุ่นน่ะ
เดี๋ยวพื้นที่เบื้องหนึ่งหนึ่งจักหน่อย
พุ่นโอ้ย พุ่น งามเลยจ้า เฮ้ย แต่สิบริกิมเห็ดละโงก อีก
จะสิไปจีมจูมครับมื้อนี้
ใช่เนาะ สิบริกิมจูบุ้ย
สิบสามเมษายนนะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับนี่ครับ อืม
น่ามีเองเนาะ
นี่
อันนั้นจ้ะ
โซ่นี่เลยครับอย่าสิว่าชาเด้อครับ
ตัวนี้ตัวนี้ตั้ง
อย่างหาจะสิพอกับเป็นลมครับเฮ็ดบ่แม่นยามเนาะ
ตัวนี้ตั้งสู้เนาะไอ้วินเนาะโมเมนจ่าเนาะ
แม่ <laughs> แกงใส่กันพอดีครับรวมๆมื้อนี้ เป็นตาหน่อยฮะล่ะครับบ่เป็นหยังขยัดใส่อยู่มื้อนี้ พออีกก็ใส่ถอดตาเลยแล้วเนาะน้องนึงเนาะ
จ้าขอหลายๆเลยจ้ะ
หาเบิ่งอีกครับ เก็บเฮ็ดหยังน้องนึงทางนี้
น้องเก็บเห็ดบดดินอยู่เลย
<laughs> บ่ถาเลยนะครับผมก็จะไปรอหาเห็ดละโงกอยู่ครับ
น้องนึงเหมียนเลยแล้ว
เห็นเห็นเห็ดละโงกก็เป็นแนวนี้แหละครับ พี่เด้น้องนึงพี่โอ้พี่ย้ายมาพี่พี่
ฟาง ฟาง ไปพุ่นบ่ เดี๋ยวน้องนึงเก็บแค่นี้ก่อน
นี่
โอ้สีร้ายคือกัน
ดอกเห็ดบดดินเบิดตัวนี้ พี่
จ้าจ้าเดี๋ยวเด้อ
เก็บไหลมา
ก่อน ใส่เลย
ไต่คอนใหม่เลี้ยงไปเลยน้องนึง ดอกนี้จะบ่ค่อยปานใดเนาะ
นี่แต่ดอกนี่หน่อย บ่แม่นดอกยังหน่อยดอกไอ้วิน
อันนี้หนึ่ง
ดอกเพิ่นนี่ก็ใหญ่แล้วล่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่มีน้ำเพิ่นก็เลยเป็นจังซี่เนาะ
แม่น
เป็นเห็ดหลูบเขา
พี่ทางพี่อีกพี่
จ้ะ
เก็บมาเลยพี่
ได้แล้วแม่นี่บ่
เออก็แม่นมาเก็บมา
แม่น <laughs> เห็นเห็ดคนละดอกอีกแล้ว
รัวๆเลย ปุดปัดปุดปัด
ปัดปัดเลยบ่
เก็บออกหน่อยแล้วก็สิได้งามๆ ตัวนี้เฮ็ดหยังหนึ่งหนึ่ง
ตัวนี้เห็ดเกิดน้ำหองธรรมดาไอ้วินนี่
บ่แม่นเห็ดปวกบ่
บ่แม่น
เป็นเห็ดคล้ายๆบ้านคำเนาะหนึ่งหนึ่ง
จ้า
เป็นเห็ด กินบ่ได้เนาะนี่เนาะ
จ้า
นี่ลังมองสิกินบ่ยากครับแต่ว่าแถวนี้บ่เคยกินนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็บ่ต้องลองนะครับคันบ่เคยลองครับ เป็นเห็ดบดดินดอกงาม
คันแนวนี้ลองได้หน่อยวินเนาะ
แม่น พี่หนึ่งหนึ่งพี่ นี่ครับลักษณะมันเกิดมันสิน้ำห้องน้ำไหลหนึ่งหนึ่งเนาะ
ดอกหน่อยก็มีอยู่ได้น่ะไอ้วินเนี่ยนั่น แต่ว่าจักสีใหญ่จักสีเหี่ยวเนาะ
ลายก็มี
ดี อีกนี่ พี่วินข้างในก่อน
เป็นอะไร
<laughs>
ดอกเป็นดำหนึ่งเนาะ
แมนจ้ะ ผุดดอกไงเพิ่น เห็นบ่เห็น สีเพิ่นก็ได้ อืม
กลางหน่วยพอด้วยนึง
<laughs> ห่างอยู่เนาะ
เก็บเห็ดบดดินอยู่ดีๆมาพออย่างหนึ่งหนึ่ง
โอ้ยหมักยางที่ละจ้ะพี่น้องนี่ มึงนี้พุ่น
โอ้ยแปรดินเลยนะครับคุณนะ
เอาไอ้วินน้องนึงเขาก็สังเกตเห็นดอกเพิ่นสำบน
ดอกปีนี้เป็นปีหนาบักยาง
เอา ป้าดเขาก็
ดวงจันทร์กาสิบหูนะครับ
น้องนึงก็ยังบ่ฮู้ได้จ้ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่
เป็นดอกปีนี้ก็คือปีหนาไปนะครับเป็นหน่วย
โอ้ยพุ่นน่ะ
อันนี้ตัดเอาหนึ่งหนึ่ง
แม่นจ้ะมีตัดเอาจ้ะ ตัวนี้หน่วยเฮิมเพิ่น
เดี๋ยวจะพาซีมอยู่ อันนี้หนึ่งหนึ่งหน่วยนั้นเฮิมอยู่นะ
นี่จังตัวรุ่นนี้บ่มีสัมหน่อยวินเนาะ พี่หน่วยซุกเพิ่นทั้งเทิงพี่ นี่มันสิซีมให้เบิ่ง
ตัวนี้ซุปแห้งได้ครับนี่
เป็นอย่างน้อยวินเนาะ
ยางลูกคุยนะครับ เป็นไง
หิวเขาบ่คือเสียด <laughs> นี่นี่วินนี่
<laughs> ได้เนี่ย
นี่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  สองหน่วยปะเนี่ย
ไปฝากน้องกาวกับน้องกูเกิลนะครับ
ปุ่นน่ะ น้องเฮือนที่เด็ดเฮือนทุกคนที่ตัวนี้เด็ดเอาเลยได้สิถือดอกคนนี่ เพราะว่าดอกคนกำลังสิโป่งเฮือนเฮือนเพื่อ
นะครับหน่วยหาม หามหามหรือว่าเฮาเอิ้นเฮิมนะครับ
เนี่ยจ้ะ โอ้ยฝุ่น หน่วยนี่คือใหญ่นี่จ้ะ นี่นะ นี่
นี่หนึ่งหนึ่ง
โอ้ย อุ้ยฝุ่นหน่วยแฝดฝุ่นคือใหญ่แห้งใช่ฝุ่น
จังเลย
นี่นี่ อืม ตัวนี้เหือมผวงซองเลย พุ่นนะ เอ้า <laughs> โอ้ยงามแห้ง
เฮิมเป็นซองอยู่นี่
ทั้งสองเลยจ้ะ
ตัวนี้น้อยซุปด้วยครับข้างๆกันนะครับ
เอาไปสู่ พี่น้องกินน้อยวินมาจากกรุงเทพนี่โอ้ยอาหารเหลือล้วนเลยนะนี่น้อยวินเนาะ
แมนผลไม้ปลา
นี่เลยน้อยซุปคนนี่
ใช่ละ
นี่ ชิมอีกก่อนนะวิน
ยินอีกบนหนึ่ง
ชิมอีกก่อนบ้านได้กินได้นี่ชิม
เป็นยังไง
ชิมยามได้กับหวานคือเก่า
หวานอมเปรี้ยวนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาเบิ่งใหม่อย่างหนึ่ง
แม่ใจสิมีเปรี้ยวนิดๆแต่ว่าบางต้นนี่สิหวานนี่หวานแสบเลยเด้อหน่อยวินเนาะ
แม่นครับคือต้นนี่หวานอยู่ครับนี่
เอ้าหน่อยนี่สิแม่นสุกแห้ง
สุกเจีย <laughs> สุกจนเจียเพิ่นว่านะครับ
ชิมซื่อๆนะไปอยู่
คนนี้หนึ่ง
ใส่ตาน้ำก่อน ตัวนี้สิบ่สุกเถียคือกันนี้ ถือดอกขึ้นมาดิ
ถึงมาหนึ่งหนึ่ง
เธอ บอกว่าเอามีดปาดเอา บ่บอบสับเลย
มีอีกบ่
เมื่อหน่อยเอาเอาก่อน อืม
อืมกินบ่เบิดนะหนึ่งหนึ่งจำนี่เนาะ
แม่นจ้ะ หน่วยเป็นพันก็มีได้นี่เนาะ
แม่น
แนวนี้กินบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง คันแนวนี้ได้อยู่นี่
แต่ดำเลยกินบ่ได้ครับ
แม่นจ้ะ อ่อนสอนหน่วยนั่นพี่น้อง แม่นเอาก่อนว่าซั่น
เห็นได้เลยครับ
นานลงมาแล้ว
แม่น
อะไรแม่น
เป็นจิ้มมาใหญ่ๆนี่ครับ
เออ
มาจิ้มให้เบิ่งค่าต้นนะครับนี่ ลักษณะขวาเพิ่นสิมียางแนวนี้หน่อยหนึ่ง
จ้ะ
เป็นยางครับในเบิ่งเทื่อหนึ่ง
แม่นพูด
ใน
ในก็จะมีทั้งในบ่มียางแน่นอนวินเนาะเป็นเม็ดเลี่ยงเนาะ
แมน เป็นสีส้มบ่น้องหนึ่งเขิน
แม่นจ้ะสีส้ม
นี่ครับ อืม
เป็นจะได้วิน
หวาน สีหอมนำนะครับ หอมเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเลย กินอะไรก็สิมียางติด
สรุปแล้วแซ่บเนาะ
เนี่ยแซ่บครับ
อ่า
นี่เนื้อในเพิ่นทั้งในสิว่ามียางครับ จะมีแต่ขอบเปลือกเพิ่นนี่นั่งนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่หน่วยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เนี่ยซีมอยู่บ่อยวิน
เอาอีกกัน นี่
<laughs>
หน่วยนี้เนื้อซ้ำแห้งครับ
เอาเลย จ้ะ
เนื้อเปลี่ยนสีและสุกแห้งแนวนี้เนาะ
แม่นเพิ่นว่าเทียหน่อยวินเนาะ
หวานหวาน อ่ะแล้วนะครับ ออกมาหอดรถแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับ มาเบิ่งผลงานน้ำหนึ่งเลยครับได้ยังแนวนี้ มานถึงเฮ็ดได้ถึงบักยางมากินเป็นของหวานน้ำหนึ่งเนาะ
จะย่างหาเห็ดมาพอพอดีหน่อยวินเนาะ
เอากระตามาหลายแห่งนะครับมื้อนี้มันแม่นเฮ็ดสิคัก เฮ็ดก็ออกแน่ดอกเนาะพี่น้องหลายเนาะน้องหนึ่งมื้อนี้
แม่นว่าเห็ดบดดินสิหลายแต่ว่าดอกน้อยเพิ่นเกิดขึ้นมาก็เหี่ยวลงน้ำเนาะ
แม่นครับมีเห็ดบดดินมี เห็ดเพิงเขาดงเห็ดระโงกบ้านก็มีเหลือง แล้วก็ระโงกขาวเนาะ
จ้ะได้จูมหนึ่งหน่อยวินเนาะเห็ดผึ้งแดงขาลายนี่ก็ได้ดอกหนึ่งเนาะ
จุ่ม แม่นตัวงามเพิ่นนี่ครับบักยางเฮาก็
บางอย่างเขาก็ได้หลายเติบอยู่หน่อยวินเนาะ
แม่นกินบ่เบิดครับกินเบิด
เป็นโลไปแล้วดวงหนึ่งว่ะ
คันกินเบิดผู้เดียวจำนี่ได้ไปหาหมอได้ครับ
เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงกับไอวินก็พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่จ้ะพี่น้องเห็ดเฮาก็เต็มตาอยู่เนาะจ้ะเนาะเต็มตาหน่อยเฮาอยู่ก็ได้แกงเป็นหม้อใหญ่เลยเนาะจ้ะเนาะก็มาพ้อบักยางจ้ะพี่น้องใครอยู่มาพ้อบักยางสุกที่หวานเนาะจ้ะพี่น้องหวานกว่าสมเนาะจ้ะเนาะก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้องได้ทั้งสองอย่างเนาะจ้ะมื้อนี้เนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถือใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอวินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
แล้วนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าป่าหาของป่าวันนี้นะครับก็ได้เห็ด หลากหลายชนิดอยู่นะครับ ผมครับ หมากยางสุกนะครับ ผมหรือว่าลูกยางเครือ ลูกคุยป่าเพิ่นว่านะครับ ผม ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับ ผมสำหรับ วันนี้นะครับ ผมก็เป็นวันสงกรานต์นะครับ สงกรานต์เตรียมตัวนะครับ ในวันเสาร์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ครับก็ ขอให้ทุกๆท่านนะครับ มีความสุขในการเล่นสงกรานต์นะครับ ผม ก่อนจากกันนี้นะครับ ขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดตอบสาวท่านใจก็ขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านไว้นำนะครับ ผม อีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้เป็นประจำนะครับขออำนวยไว้ใจให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปจงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกาย สุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งขึ้นไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันมือใหม่ครับ ไปน้องนึงบ้านนี้ แม่นเบิดตาเลยไปหาหมอได้กินหลายหลาย